หนังแบทแมนที่เพิ่งฉายไปในเวอร์ชันของโรเบิร์ตแพตตินสันเรียกได้ว่าได้รับเสียงตอบรับอันล้นหลามเป็นอย่างมากเลยครับแต่เรียกได้ว่ามันยังขาดฉากฉากหนึ่งที่ถูกตัดออกไปอยู่และล่าสุดฉากฉากนี้ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนั่นก็คือการพบกันระหว่างแบทแมนกับ Joker นั่นเองเรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรเชิญรับชมรับฟังกันได้ใน Comic World Daily กันเลยดีกว่าครับเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยจะมีเกี่ยวกับเนื้อหาของหนังอยู่ส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมแต่เรียกได้ว่าฉากฉากนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหนังแล้วก็ไม่ได้กระทบกับเนื้อเรื่องของหนังเลยเพราะฉะนั้นเองหากท่านผู้ชมยังไม่ได้ดูหนังหรือว่าดูหนังมาแล้วเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ spoil ขนาดนั้นแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่อยากจะแบบโดน spoil อะไรเลยเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าปิดคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าแล้วก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะดูคลิปนี้เนี่ยแนะนำว่าไปหาฉากนี้ดูก่อนนะครับเขียนไปเลยว่า Joker Deleted Scene ใน YouTube เลยเนี่ยหรือ Google เองก็ขึ้นมาหมดนะครับผมก็ลองไปดูกันและเราจะได้เห็นหน้าเต็มๆของ Joker พร้อมกับเรื่องราว backstory ของ Joker มาด้วยนั่นเองครับโดยในฉากนี้เนี่ยเรามาเจาะกันทีละจุดเลยแล้วกันนะเปิดมาเนี่ยก็คือแบทแมนมาหา Joker ที่ห้องขังนะครับซึ่งจุดประสงค์ที่เขามาเนี่ยเขานะครับผมต้องการความช่วยเหลือของ Joker จากการที่จะตามจับตัวของริดเลอร์นั่นเองโดยเขาเองเนี่ยได้นำเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับการฆาตกรรมแผนการของริดเลอร์อะไรต่างๆที่เขาได้รวบรวมมาเนี่ยเอามาให้ Joker ซึ่งก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรเนี่ยนะครับ Joker เองก็ทักทายเขาก่อนวันนี้คือของขวัญอย่างนั้นเหรอมันเกือบจะเป็นวันครบรอบของเราแล้วนะใช่ไหมล่ะ Joker พูดแบบนี้มานะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมแบทแมนก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแล้วก็บอก Joker ไปว่าตัวของฉันเนี่ยอยากได้ยินเรื่องราวนี้ในมุมมองของนายดูก็แปลว่าแบทแมนนะโอ้ยคิดไม่ออกถูกไหมอยากได้ดูว่า Joker จะคิดยังไงบ้างเผื่อเขาจะคิดออกมาบ้างทีนี้เองจุด backstory ที่มันน่าสนใจก็คือ Joker เนี่ยบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นของขวัญอย่างนั้นเหรอเกือบจะครบวันครบรอบของเราแล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นวันครบรอบในการเจอกันครั้งแรกหรือเปล่าครับและเรียกได้ว่าในเนื้อหาของหนังเรื่องนี้เนี่ยนี่คือแบทแมน Year 2 ก็คือแบทแมนในตอนปีที่2ที่เขาได้เป็นแบทแมนแปลว่าถ้าเกือบจะครบปีแล้วเนี่ยแบทแมนต้องเจอ Joker เนี่ยแทบจะเป็นศัตรูคนแรกเลยถูกไหมตั้งแต่ปีแรกที่เขาเนี่ยได้ปฏิบัติการเป็นแบทแมนเลยแล้วก็น่าจะได้สู้กันมาก่อนแล้วก่อนที่จะสามารถจับ Joker มาได้เนี่ยแล้วจากนั้นเองครับ Joker ก็บอกว่าโอ้โหวันครบรอบแรกเนี่ยให้กระดาษแค่นี้เองเหรอคิดว่าแบบกูราคาถูกขนาดนี้เลยหรือไงวะแบทแมนก็บอกว่าฉันคิดว่าแกเนี่ยน่าจะอยากรู้เรื่องนี้นะครับซึ่งตัวของ Joker ก็ตอบกลับมาแกคิดว่าฉันเนี่ยสามารถแบบจัดการไอ้พวกไฟล์พวกนี้ได้ใช่ไหมแบทแมนก็บอกว่าแล้วแกทำไม่ได้หรือไงกันก็เรียกได้ว่าพูดเหมือนมีความแบบสนิทสนมรู้จักกันในระดับหนึ่งแล้วอะคือก็คงจะได้รู้จักกันมาได้พูดคุยกันมาผ่านการต่อสู้ผ่านการไล่ล่ากันในปีแรกของการเป็นแบทแมนนั่นแหละครับจากการคำพูดแบบนี้เนี่ยคือมันไม่ได้ดูเป็นคนที่ห่างเหินกันขนาดนั้นนะมันดูเป็นคนที่แบบเฮ้ยมีความคุยกันด้วยแบบเคยเจอกันมาหลายรอบแล้วแล้วจากนั้นเนี่ย Joker ก็หยิบไฟล์ขึ้นมาดูนะครับแล้วก็แบบนั่งดูไปโอ้โหนี่มันรุนแรงจัง ไอหมอนี่มันชอบแบบปริศนาหน่อยๆนะเนี่ยแบบโอ้โหก็พูดไปเรื่อยๆเลยครับซึ่ง Joker เองเนี่ยดูอย่างรวดเร็วเนี่ยก็สามารถระบุอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เลยนะอย่างแรกเลยที่เขาบอกเนี่ยวิแผนการนี้มันดูยิ่งใหญ่มันเขาแบบวางแผนมาทั้งชีวิตเลยนะคือมันไม่ได้เป็นแผนการเล็กๆ Joker เนี่ยดูออกอย่างง่ายดายแล้ว Joker ก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยฉันรู้นะว่ามันคือใครแบทแมนก็บอกว่าใครกันล่ะ Joker ก็บอกว่ามันคือคนที่ไร้ตัวตนที่อยากจะมีตัวตนยังไงล่ะแล้วก็แบบพูดต่อไปเรื่อยๆเลยครับซึ่งนัยยะสำคัญเนี่ยนะครับผมจะมาอีกทีในช็อตนี้แบทแมนเนี่ยได้ถาม Joker ไปว่าแกคิดว่าแบบแผนของไอ้หมอนี่เนี่ยมันเป็นเรื่องราวการเมืองไหมแต่ Joker บอกว่าไม่ใช่แบบนั้นมันโคตรส่วนตัวเลยมันเรื่องส่วนตัวเว้ยก็เรียกได้ว่าแบบโอเคเห็นป่ะ Joker มันมองเห็นแบบเหมือนคนที่แบบเป็นฆาตกรต่อเนื่องเหมือนกันนะก็อาจจะแปลได้ว่า Joker ในจักรวาลนี้ก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่แบบโหดมากๆเหมือนกันซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเลยครับเพราะว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ก็ได้เปิดเผยมาเหมือนกันว่า Joker เนี่ยก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็แบทแมนก็สงสัยว่าแบบ เรื่องแบบนี้เนี่ยทำไมไอ้วายร้ายคนนี้ริดเลอร์เนี่ยต้องเขียนจดหมายมาให้เขาด้วย Joker ก็คงจะแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผมก็ตอบไปเลยว่าบางทีเนี่ยไอ้หมอนี่อาจจะเป็นแฟนคลับแกก็ได้หรือมันก็แค้นแกเหมือนกันบางทีตัวของแกเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายหลักของมันก็ได้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหถูกเผงเลยถูกไหมเลยครับก็ Joker เองก็มองทะลุปรุโปร่งอย่างง่ายดายเหมือนกันนะก็โชว์ให้เห็นว่าถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ดูเป็น Joker ที่บ้ามากอะแต่เขาก็มีความฉลาดมีความอัจฉริยะสุดๆไปเลยจากนั้นก็ได้ถามแบทแมนต่ออีกว่าแล้วตอนนี้เนี่ยแกมีทฤษฎีอะไรหรือยังแต่แบทแมนก็บอกว่ายังเลย Joker ก็แปลกใจนะว่าแบบเฮ้ยปกติอะแบทแมนจะต้องแบบรู้แล้วถูกปะแต่คราวนี้แบทแมนกลับไม่รู้อะไรเลยแล้ว Joker เนี่ยก็พูดต่ออีกว่าเนี่ยครั้งนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปในตัวนายนะคดีนี้มันคงทำให้นายเนี่ยหงุดหงิดเป็นอย่างมากแบทแมนก็พยายามจะดึงกลับมาสู่เรื่องของริดเลอร์ต่อไม่ต้องพูดถึงเรื่องของตัวเขา Joker ขำแล้วก็แบบโอ้ยแกมันน่าตลกกว่าตั้งเยอะนี่แบทแมนก็แบบว่าเฮ้ยไม่ได้มาให้พูดนะเว้ย Joker เองนะครับผมก็เลยสรุปให้ฟังเลยนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยอ่านไฟล์ต่างๆแล้วว่ารู้สึกว่าแบบ Joker ในเวอร์ชันนี้โหดมากนะครับผมแล้วก็อัจฉริยะมากๆจริงเพราะว่าแบทแมนเนี่ยแบบบอกว่าเฮ้ยบอกมาหน่อยอยากรู้ว่าแบบไอ้หมอนี่จะคิดยังไงแต่ Joker บอกว่าเฮ้ยนายก็รู้อยู่แล้วนะเว้ยนี่นายได้อ่านพวกเอกสารพวกนี้ยังเนี่ย นายทั้งสองคนน่ะมีความเหมือนกันโคตรๆเลยเรียกได้ว่าบอกว่าแบทแมนเนี่ยแทบจะคิดเหมือนกับตัวของริดเลอร์เลยนะครับผมมีความเหมือนกันเป็นอย่างมากแต่ตัวของแบทแมนเองอ่ะไม่สามารถเห็นในจุดนั้นได้แล้ว Joker ก็บอกอีกว่าเนี่ยโอ้ยการผจญภัยของไอ้พวกใส่หน้ากากแต่บางทีเนี่ยเขาอาจจะมีความชอบธรรมกว่าแกก็ได้นะ แกจะกลัวที่มันทำให้แกน่ะดูอ่อนแอแล้วจากนั้นเองแบทแมนก็เตรียมที่จะจากไปถูกไหมแล้ว Joker ก็แบบบอกทิ้งท้ายเอาไว้เลยว่าเนี่ยสิ่งที่แบบเขาคิดออกมาจริงๆคือแบทแมนเนี่ยจริงๆไม่ได้แคร์หรอกว่าริดเลอร์เนี่ยคิดยังไงแต่แบทแมนกำลังกลัวต่างหาก ว่าแบทแมนกำลังคิดว่าสิ่งที่ริดเลอร์ทำอ่ะมันสมควรแล้วไอ้พวกที่ถูกริดเลอร์ฆ่าตายเนี่ยมันสมควรจะตายแล้วยังไงล่ะและจากนั้นเนี่ยก็คือจบแค่นั้นครับ Joker นะครับผมก็ขำทิ้งท้ายเราแบทแมนนะครับผมก็จากไปซึ่งเราก็จะได้เห็นหน้าเต็มๆของ Joker ซึ่งทีนี้เองอ่ะมันนอกจากเราได้เห็นหน้าของ Joker เราก็จะได้เห็นแบบบุคลิกเพิ่มเติมของเขาถูกไหมและย้อนไปดูนะครับผมสิ่งที่เคยถูกเปิดเผยมาจากเรื่องราวของแบบ Joker โดยผู้กำกับแมตต์รีฟนะครับผมเขาได้บอกว่าอ่ะอย่างแรกเลย Joker คนนี้นะครับผมแสดงโดยตัวของแบร์รี่คีโอแกนนะครับก็คือตัวของดูอีกใน Eternal แล้ว Joker คนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่เหมือนกับ Joker ที่เราเคยเจอมาสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลย Joker คนนี้เนี่ยไม่ได้ตกไปในถังสารเคมีนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่า Joker คนนี้เนี่ยไม่ใช่แบบบุคคลปริศนาอะไรแบบนี้นะครับมีประวัตินั่นเองแล้วก็หน้าตาของเขาเนี่ยที่มันบิดเบี้ยวไปเลยอ่ะคือมันไม่ได้มาจากความที่แบบว่าเขาแต่งหน้าอะไรนะแต่มันเป็นความผิดปกติทางร่างกายของเขานั่นเองนะครับซึ่งก็ได้รับต้นแบบมาจากตัวของ Elephant Man นั่นเองซึ่งคลิปของ Elephant Man นะเราเคยทำเอาไว้ใน Mystery World ด้วยเหมือนกันแล้วก็เรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับผมจะมีโรคประจำตัวมาตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็จะเป็นคนที่ถูกรังเกียจนะครับผมแล้วก็ผู้คนเนี่ยหวาดกลัวหน้าตาของเขาก็เรียกได้ว่าหน้าตาจะดูแบบเหมือนผิดมนุษย์สุดๆอ่ะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นโรคเหมือนกันนะครับผมที่ทำให้เขาเนี่ยหยุดยิ้มไม่ได้นะครับสำหรับผมเองแล้วเนี่ยการได้เห็นอะไรแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งนะแล้วก็เรียกได้ว่ามันดูแปลกใหม่มากๆด้วยแล้วเป็น Joker ที่แบบว่าอาจจะไม่รู้อ่ะจะใช้ความรุนแรงขนาดไหนแต่คำพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันดูมีเสน่ห์มันดูมีเอกลักษณ์ที่มันไม่ได้ซ้ำกับใครอะไรแบบนี้ก็บอกไว้เลยนะครับว่ารอดูแน่นอนนะครับผมจะปรากฏตัวมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยยังไงรอติดตามแน่ๆนะครับ Joker คนนี้เรียกได้ว่าเอาใจผมไปก่อนเลยละกันนะครับผมมันแปลกใหม่มันน่าดูมันมีความน่าตื่นตาตื่นใจน่าค้นหาครับแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนเคยมีประวัติกันมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเองอ่ะอาจจะเจอกันในครั้งใหม่อาจจะมีการย้อนประวัติไปด้วยหรือเปล่าก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกนะคือมันไม่ได้เล่าประวัติตรงๆอะถูกป่ะมันค่อยๆเล่าผ่านการ flashback อะไรแบบนี้ก็คงจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยหรือถ้าให้เจ๋งไปกว่าเดิมอ่ะคือไม่ต้องเล่าผ่าน flashback เล่าผ่านแค่คำพูดอย่างเดียวนะจะยิ่งน่าค้นหาเข้าไปใหญ่ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ออกมากันด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ